สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็ได้ออกมาไหว้ปู่ขาวนะคะ เป็นศีลที่สองนะคะ กามาก็น่าใจสองคนนะคะแล้วก็ ซื้อของมาไหว้ปู่ที่ เอฟ ซี โอนเงินมาให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี ไม่ประสงค์ออกนามนะคะสองร้อยบาทนนทิยาก็ซื้อผลไม้ซื้อ พวงมาลัยน้ำเปล่าน้ำแดงมาไหว้ให้แล้วนะคะ นะคะกสิภาพพอแม่พี่น้อง เอฟ ซี ซองตามองค์ปู่มื้อนี้บ่มีแสงแดดคิดว่าปู่จะเมตตาให้ลูกหลานเห็นโตที่จะใช้ในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดแล้วท้ายๆคลิปหน้าใจจะขอจับปิงปองนะคะ งวดที่ผ่านมานี่รู้สึกว่ากับมากระสังคมสังคมเห็นหาหนึ่ง แน่ไม่ใส่มิตรหาหนึ่ง <laughs> เลขออกหกหนึ่งไม่น่าใจ นะคะ นะคะ ถ้าบ่มีแสงแดดนี่จะเห็นตัวเลขง่ายเด้อค่ะ เอฟ ซี เห็นตัวใดก็คอมเมนต์นะคะเดี๋ยวนนทิยาจะส่องเป็นสะพานบุญให้ประมาณจักห้านาทีนะคะ นะคะ ขอ ให้ปู่เปิดหูเปิดตาให้ลูกสร้างลูกมาเห็นตัวที่จะใช้เด้อปู่เด้อ ให้ เอฟ ซี เพิ่งบารมีปู่นะคะ บางท่านบางคนเพิ่นก็ มีบุญมีบารมีนะคะ เพิ่นบ่ได้มาด้วยตัวเอง เพิ่นเบิ่งผ่านกล้องนนทิยาเพิ่นก็สามารถเห็นตัวเลขที่จะใช่นะคะ ปู่เปิดหูเปิดตาให้ลูกสร้างลูกมาเห็นตัวที่จะใช่เด้อค่ะ ปู่ในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดนะคะ ตัวใดที่จะออกก็ให้เห็นเด้อค่ะ ปู่ ด้านหลังองค์ปู่นะคะ นะคะ นะคะตอนแม่ดาเพิ่นถูกเก้าหนึ่งได้ไปแสนแปดแสนเก้าก็ยังเห็นเก้าหนึ่งอยู่คือเก้านะคะก็ยังบ่ลบนะคะก็อยู่ตรงนี้นะคะ นะคะตรงที่นนทิยาวงกลมไว้เนี่ยนะคะ แต่ว่าเป็นเลขไทยเป็นเลขแปดเลขห้าเลขหกนะคะ น้าใจเห็นตัวใด น้าใจเห็นเลขบอ
เป็นเลข
ใจเห็นเป็นตัวใด
เห็นไม่ชัดนะสองสี่ศูนย์
เห็นบ่ชัด สองสี่ศูนย์
สองสี่ศูนย์สองแปดศูนย์นี่
บ่
ที่มันชัดจริงๆเราไปทายเนี่ย ก็ที่เขียนนี่ยังเป็นเกิดตัวเมียหนึ่งตัวนี้ อืม
แขน อยู่แขนปูบ่
อืมอืม นี่มันเขียนแล้วมันก็การมาซึ่งเป็นเลขแปด อืมมึงสิเป็นเรื่องเลขแปด ก็แปดไม่แปดแปด
แปดไทยหรือแปดลาวหรือแปดอาราบิก
แปดไทยแปดเล่าหรอ
นะคะ นนทิยากับ อาจจะดวงบ่ดีบารมีบ่ถึงนะคะเป็นสะพานบุญให้เฉยๆซองให้ เอฟ ซี ทั้งบ้านนะคะ นะคะหลังจากซองแล้วก็จะให้น้าใจจับปิงปองจะเป็นตัวใดก็ขอให้ออกมาตามปิงปองที่น้าใจจับนะคะ สังคมเพิ่นก็เห็นอยู่ตรง ฐานปูนี่นะคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นเห็นหาหนึ่งสี่นะคะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นชัดคือหาหนึ่งนะคะเลขออกหกหนึ่งนะคะ นะคะ เอา ไปชมหน้าใจจับปิงปองน้ำกันเลยค่ะ นี่ว่าไหวปูขาวกับ มาสองคนกับหน้าใจเด้อพี่น้อง
เขียนเลย
เห็นแกนนะคะ เอฟ ซี ก็โอนเงินมา เอฟ ซี ไม่ประสงค์ออกนามโอนเงินมาสองร้อยให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้ซื้อผลไม้ซื้อพวงมาลัยมาไหว้ปู่ให้นะคะนนทิยาก็ไหว้ให้แล้วนะคะไหว้ทุกศีลทุกศีลนะคะก็ขอโมทนาบุญกับ เอฟ ซี นะคะ นะคะ นี่เป็นศีลใหญ่มาสองคนกันนะใจไผ่สองโตสามโตตรงๆเด้อปู่เด้อในงวดวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดนะคะ
ที่ปูเด้อมีงาน ความผลไม้ได้ขอสามตัวตรงๆกับสองตัวตรงๆนะปูเด้อ ขอเมตตาเราสุขายร้านเด้อ ขอห้าน้อยก็ได้ขอเล็กใหญ่ก็ดี
รัฐบาลไทยหรือเพื่อนบ้านจะออกตัวใดก็ขอให้มาตามปิงปองมันบ่ค่ะ น่าใจขอแล้วนะคะ
อืมค่ะ
เดี๋ยวเพิ่นจะจับปิงปองเด้อค่ะ
เออขอปูเด้อ เสียงเบิ่งเด้อปูเด้อ ปลดไฟลูกหลานเด้อ เสียงเบิ่งกันนะ
ตัวที่หนึ่งนะคะ ตัวที่หนึ่งคือเลขสี่นะคะเดี๋ยวนะคะ
สี่
คือเลขสี่นะคะ มันจะจับสามตัวแล้วก็สี่สองตัวนะคะ
นั่นนั่นนะปูเด้อมันตาลูกหลานเด้อ
ตัวที่สองคือเลขหนึ่งนะคะ
อืม
นะคะ ตัวที่สาม
อืม
คือเลขสามนะคะ เป็นสามตัวบนเป็นสี่หนึ่งสามนะคะ อาเจ้าก็เลี้ยวเบื้องหน้าคอย
จักเลยเหรอ สองตัวเด้อปูเอ้ยเป็นตาลูกหลานเด้อได้ อืม
สองตัวล่าง เป็นเลขสองนะคะ
ว่าคือเลขต่ำๆแต่
อืม มักสูงบ่
ผมก็ต้องมาไป
หกนะคะ ข้างล่างเป็นสองหกข้างบนเป็นสี่หนึ่งสามนะคะ ดีแล้วว่าติดเลข <laughs> เลขแปดเลขแปดซื้อยากนะคะ
<laughs>
ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือเพื่อนบ้านตอนเย็นๆนะคะ สี่หนึ่งสามกับ สองหก ขอให้ตัวเลขเป็นตัวเลขที่ใช่ ขอให้ เอฟ ซี โชคดีกันแนวทางของปูนะคะ ในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดให้ เอฟ ซี โชคดีเด้อค่ะ นนทิยาก็จะสรุปคลิปปู่ขาวนะคะ ปู่ขาวให้โชค งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ด คลิปแรกนะคะ โค้งแรกปู่ให้ซินแรกนะคะซินแรกหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ พอท่องสุกเป็นคนจับนะคะ สองตัวล่างเป็นศูนย์เก้านะคะ สินนี่เป็นโค้งสุดท้ายเป็นหน้าใจจับเป็นสี่หนึ่งสามกับสองหกนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดนะคะ นนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของปู่ขาวนะคะ